มาดูท่าออกกำลังกายนะคะ แล้วก็มาดูว่า 3 วันเนี่ย เราลดน้ำหนักได้จริงไหม มาดูเลยค่ะ หลังจากออกกำลังกายเสร็จนะคะ ก็จะรู้สึกหายใจหอบนิดนึง ก็คือไม่หักโหมนะคะในการออกกำลังกาย แล้วก็จะมาอัปเดตค่ะว่าใน 3 วันที่ผ่านมาเนี่ย น้ำหนักลดลงไปเท่าไหร่นะคะ จากน้ำหนัก 56.5 ตอนนี้เหลือ 56.1 คือมันเป็นอะไรที่คนอื่นเขาอาจจะบอกว่า เฮ้ยตลกน่ะ 3 วันเนี่ย เธอทำได้แค่นี้เองเหรอ คือเราเองก็ไม่หักโหมนะคะ ก็คือทำพอประมาณไม่ให้เหนื่อยจนเกินไป เพราะถ้าเหนื่อยจนเกินไปเนี่ยมันก็จะทำให้ร่างกายเรารับไม่ไหวนะคะ ในความคิดของตัวเราเองนะคะวันแรกนะคะ ตั้งแต่ตั้งใจที่ว่าจะลดน้ำหนักจริงๆจังๆเนี่ย วันแรกนะชั่งน้ำหนักอยู่ที่ 56.5 แล้วณวันนี้ผ่านไป 3 วันน่ะเหลืออยู่ 56.1 ซึ่งเกิดจาก 1 เราควบคุมอาหารในการทานแต่ละวันนะคะ แล้วก็จะเน้นผักแล้วก็ผลไม้มากขึ้นกว่าเดิมเนี่ย ปกติที่เราเคยทานข้าวแล้วก็จะมีพวกเนื้อสัตว์อะไรพวกนี้นะคะ เราก็ลดลง แต่ไม่ใช่ว่าคือไม่ทานเลยนะคะ ไม่ใช่ค่ะ ก็คือปริมาณให้ลดลงนะคะ แล้วก็เพิ่มผักแล้วก็ผลไม้ แล้วก็ที่เพิ่มเติมมาก็คือการออกกำลังกายนะคะ ปั่นจักรยานค่ะ ปั่นจักรยานบ้าง คือวันละประมาณสัก 10 นาทีค่ะ ปั่นจักรยาน แล้วก็มาออกกำลังกายอย่างนี้นะคะ ในท่าคล้ายๆการบริหารช่วงนี้นะคะ ช่วงหน้าท้องก่อนนอนทุกวันค่ะ 30 นาทีนะคะ ก็มันทำให้เรารู้สึกว่า เราทำได้จริงๆนะ ถ้าตั้งใจจริงๆอ่ะ เราก็ทำได้อยู่ แต่ว่าผ่านไป 3 วันนี้มันลดได้น้อยขนาดนี้ก็ยังไม่ถึงครึ่งกิโลเลยใช่ไหมคะ อ๋อ มันก็เหลืออีกนิดนึงเนี้ย แต่ว่ามันก็ทำให้เรามีกำลังใจที่จะทำต่อนะคะ เพราะว่ามันเห็นผลจริงๆนะว่าน้ำหนักเราลดลงจริงๆ จากที่เราไม่ค่อยจะใส่ใจกับน้ำหนักตัวเองเท่าไหร่ เพราะว่าความอร่อยนะคะ ความอร่อยของปากมาเป็นอันดับหนึ่ง มันก็เลยทำให้เราเป็นอาจิมม่าอ้วนอย่างนี้เลยอะค่ะ ทีเนี้ยพอเราเริ่มอายุมากขึ้นแล้วก็เลยตั้งใจว่าเฮ้ยเราจะลองลดน้ำหนักดูมั่งไหม เผื่อว่าเราจะได้ใส่เสื้อผ้า สวยๆมั่งคือสาเหตุที่ตั้งใจลดน้ำหนักก็คือมาจากคลิปก่อนนะคะก็คือเสื้อสีแดงเป็นเหตุ ทำให้แบบว่า ต้องมาตั้งใจลดน้ำหนักอ่ะ ตลกนะคนเราเนี่ยแบบถ้าไม่มีสิ่งจูงใจหรือแรงจูงใจอะไรเนี้ยก็ไม่ค่อยจะใส่ใจสักเท่าไหร่นะคะ อันเนี้ยมาดูกันเลยค่ะว่า ความที่เราทำมาเนี่ยจริงไหมว่าเราลดได้4ขีดจริงๆไปดูตรงนี้เลยค่ะ มีความพยายามที่จะ ดันตัวเองขึ้นนะคะ คือช่วงยกตัวนะคะก็ยกขึ้นยกลงอย่างเงี้ยคือ แรกๆใหม่ๆนี่มันก็อาจจะยากนิดนึงนะแต่ถ้าเราเริ่มทำจริงๆจังๆอ่ะเริ่มทำทุกวันอ่ะ มันก็คงจะ ง่ายขึ้นนะคะก็คือปกติแล้วเนี่ย คนที่เขาออกกำลังกาย เป็นประจำเขาก็น่าจะทำได้นานๆนะคะประมาณสัก30วินาทีอย่างเงี้ยแต่ว่า เราเพิ่งจะเริ่มทำเนี่ยไม่ไหวอะค่ะคือเราต้องเริ่มทำที่10วินาทีก่อนแล้วก็กลับ เปลี่ยนด้านนะคะก็คือ จากด้านซ้ายเป็นด้านขวาแล้วก็สลับกันไปมาอย่างนี้นะคะแล้วก็มีท่า กายบริหารอย่างอื่นท่าอื่นด้วยนะคะที่เรา ลองทำดูนะคะมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่ามีเหงื่อออกนะคะถ้าทำ ไปเรื่อยๆ บางครั้งที่อย่างเงี้ยก็คือไม่ไหวก็คือต้องพักนิ่งสักนิดนึงแล้วค่อยเริ่มทำใหม่นะคะ นี่การยกขา 45 องศาเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าโอ้โห กล้ามเนื้อหน้าท้องเนี่ยนะคะเหมือนใช้พลังงานไปเยอะมากเลย อันนี้ก็ลองท่าอื่นด้วยนะคะยกแขนเหนือศีรษะแล้วก็ยกขา 45 องศาสลับไปมา ซ้ายขวานะคะ มันทำให้เหงื่อออกได้นะอย่างเงี้ยค่ะ ในถ้าทำในทุกๆวัน 30 นาทีก่อนนอนเนี่ย เราจะลดพุงได้ค่ะ อันนี้คือน้ำหนักที่ชั่งวันแรกนะคะ ส่วนนี้ก็คือน้ำหนักที่ชั่ง วันที่3นะคะผ่านไป3วันเห็นผลได้จริงๆค่ะ